เขาจาก YouTube และ Google ในหัวข้อเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอากาศเป็นพิษวันที่ สี่ เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงพณท่านนายกรัฐมนตรีที่เคารพอย่างสูงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรื่องวิธีการหลักการลดมลพิษสารพิษในอากาศฝุ่นจิ๋วค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มาตรการในการป้องกันแก้ไขควบคุมคุณภาพอากาศโลกและลดโลกร้อน สวัสดีค่ะนายกรัฐมนตรีดิฉันมีแนวความคิดที่จะช่วยแก้ปัญหาการลดมลพิษในอากาศลดฝุ่นจิ๋วค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ลดโลกร้อนและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ด้วยชี้แนะด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะง่ายๆกับการรักโลกรักสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีของเรามีความสามารถที่จะทำได้แล้วถึงเวลาร่วมมือกันแล้วเพื่อเราทั้งหลายและคนที่เรารักเราจะทำอย่างไร ให้คนที่เรารักและตัวเราดำรงอยู่เจริญเติบโตต่อไปอย่างไม่มีมลพิษต่างๆและสภาวะอากาศร้อนโลกร้อนการลดมลพิษทางอากาศของโลกการเพิ่มโอโซนให้โลกได้อย่างยั่งยืนและถาวรมั่นคงตลอดไปง่ายๆกับการลดภาวะโลกร้อนด้วยวิธีการหลักการและโครงการใหญ่ๆสามประการดังนี้ หนึ่ง ไม่ใช่ไม่ทำให้เกิดมลพิษ สอง หากใช้หากทำเลี่ยงไม่ได้ต้องใช้น้ำควบคุม สาม ดูแลปลูกต้นไม้อย่างน้อยคนละหนึ่งต้นทุกแห่งหนจะร่มเย็น อธิบายดังนี้ หนึ่ง ไม่ใช้ไม่ทำให้เกิดมลพิษจะไม่อธิบาย สอง การใช้น้ำไอน้ำสารสมดุลหรือผสมกากน้ำตาลควบคุมปล่องไอเสียและไอพิษทุกชนิดก่อนปล่อยทิ้งและอื่นๆ สองจุดหนึ่ง เครื่องยนต์ทุกชนิดเครื่องกลโรงงานทุกชนิดที่ก่อมลพิษต้องใช้น้ำไอน้ำสารสมดุลหรือ ผสมกากน้ำตาลควบคุมปล่องไอเสียเช่นรถยนต์เครื่องยนต์เครื่องยนต์บินเรือยนต์ทุกชนิดและอื่นๆ สองจุดสอง โรงงานทุกโรงโรงงานไฟฟ้าถ่านหินโรงงานต่างๆต้องใช้น้ำไอน้ำกากน้ำตาลสารสร้างสมดุลหรือผสมกากน้ำตาล ควบคุมปล่องไอเสียทำให้ตกตะกอนก่อนปล่อยทิ้งและอื่นๆ สองจุดสาม จะทำอะไรต่างๆที่ก่อมลพิษต้องใช้น้ำไอน้ำกากน้ำตาลสารสร้างสมดุลหรือผสมกากน้ำตาลควบคุมปล่องไอเสียและอื่นๆ สองจุดสี่ สร้างผลิต ผลิตเครื่องพ่นไอน้ำหรือกากน้ำตาลเพื่อป้องกันควบคุมมลพิษและลดความร้อนในอากาศและอื่นๆ สองจุดห้า สร้างผลิตผลิตเครื่องดูอากาศมาผสมกับน้ำไอน้ำกากน้ำตาลสารสร้างสมดุลเพื่อป้องกันควบคุมมลพิษ และลดความร้อนในอากาศได้และอื่นๆ สองจุดหก ทุกสี่แยกที่มีไอเสียรถยนต์มากๆต้องมีเครื่องพ่นไอน้ำผสมกากน้ำตาลเพื่อควบคุมมลพิษในอากาศและอื่นๆ สองจุดเจ็ด สร้างผลิตรถผลิตเครื่องพ่นไอน้ำสารสร้างสมดุล หรือผสมกากน้ำตาลเพื่อป้องกันควบคุมมลพิษและลดความร้อนในอากาศและอื่นๆ สองจุดแปด จะได้ยานบินดับไฟในทุกสภาวะพื้นที่ และอื่นๆ สองจุดเก้า ทุกคนช่วยกันดูดอากาศพิษวันละนิดมาผสมน้ำ แล้วทำให้ตกตะกอนก่อนปล่อยทิ้ง และอื่นๆ สองจุดเก้า หนึ่ง บ้านอาคารสถานที่โรงแรมที่ติดถนนใช้เครื่องพ่นหมอกควัน เครื่องพ่นไอน้ำผสมกับกากน้ำตาลสารสร้างสมดุลเพื่อดับและละลายมลพิษและอื่นๆ สองจุดเก้าจุดสอง ทุกคนร่วมสาดน้ำขึ้นอากาศ ใช้เครื่องพ่นหมอกควันเครื่องพ่นไอน้ำบ่อยๆ ใช้ไอน้ำช่วยเพื่อดับควบคุมมลพิษอากาศพิษในอากาศได้และอื่นๆ สาม ดูแลปลูกต้นไม้อย่างน้อยคนละหนึ่งต้นทุกแห่งหนจะร่มเย็น ทุกคนต้องดูแลและปลูกต้นไม้อย่างน้อยคนละหนึ่งต้นการคืนน้ำให้ป่าและทะเลทรายด้วยฝนเทียมของท่านปู่ภูมิพลมหาราช สามจุดหนึ่ง การใช้ฝนเทียมปลูกป่า คืนน้ำให้ทะเลทรายและอื่นๆ สามจุดสอง การควบคุมมลพิษการควบคุมก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และการควบคุมฝุ่นละอองด้วยฝนเทียมด้วยยานบินเบาไม่หมดพลังงาน โดรน เอ ไอ และอื่นๆ สามจุดสาม ทุกคนต้องดูแลและปลูกป่าไอชื้นและ การดูแลและปลูกป่าไอชื้น สาม สี่ การปลูกป่าไอชื้นและการดูแลป่าไอชื้นด้วยประจำหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด สามจุดห้า การปลูกป่าไอชื้นและการดูแลป่าไอชื้นด้วยประชาชนและอื่นๆ สามจุดหก ทำฝนเทียม ยี่สิบห้าถึงสามสิบสาม วันต่อหนึ่งครั้ง เป็นอย่างน้อยเพื่อลดมพิษลดสารพิษลดฝุ่นละอองฝุ่นจิ๋วค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศได้หรืออื่นๆทุกๆวิธีการและทุกหลักการนั้นใช้พลังงานเพื่อพลังงานเพื่อประโยชน์และความสุขของเราและคนที่เรารัก หรือฟรีพลังงานนั่นเองเพื่อแก้ปัญหาใหญ่ๆดังนี้ หนึ่ง ลดภาวะโลกร้อนลดมลพิษในอากาศลดฝุ่นละอองฝุ่นจิ๋วค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศได้อุณหภูมิโลกร้อน สอง เพิ่มความเย็นให้โลก สาม เพิ่มโอโซนให้โลก สี่ ต้นไม้จะฟอกอากาศให้โลกสะอาด ไม่มีสิ่งใดที่จะฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ได้ดีกว่าต้นไม้ และอื่นๆ สี่ เพิ่มความสมดุลในอากาศดังนี้นะคะ อธิบายจากข้อสอง หากใช้ถ้าทำให้เกิดมลพิษเลี่ยงไม่ได้ต้องใช้น้ำใช้ไอน้ำใช้กากน้ำตาลสารสร้างสมดุลควบคุมไอเสียเครื่องยนต์เครื่องกลโรงงานก่อนปล่อยไอเสียออกมา แล้วทำให้ตกตะกอนก่อนจึงปล่อยทิ้ง มีวิธีการหลักการ ทำดังนี้ดูภาพตัวอย่างด้วยนะคะวิธีการใช้น้ำไอน้ำหรือการใช้กากน้ำตาลสารสร้างสมดุลควบคุมก๊าซพิษก๊าซเรือนกระจกมลพิษอื่นๆอธิบายตามภาพเครื่องยนต์เครื่องกลโรงงานทุกชนิดโรงไฟฟ้าถ่านหิน ที่ก่อมลพิษโดยใช้พัดลมดูดไอเสียเครื่องยนต์เครื่องกลโรงงานมาผสมกับน้ำไอน้ำกากน้ำตาลหรือสารสร้างสมดุลแล้วใช้พัดลมอีกตัวดูดอากาศดีออกไปข้างบนส่วนข้างล่างก็จะได้น้ำหรือสารสร้างสมดุล กากน้ำน้ำตาลผสมสารพิษและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วนำไปทำให้ตกตะกอนแยกส่วนแล้วนำของเสียไปทิ้งได้แค่นี้เองเราก็จะได้อากาศบริสุทธิ์รอบๆโรงงานหรือบริษัทของเราแล้วโลกก็จะปลอดมลพิษก๊าซเรือนกระจก และสารพิษต่างๆอย่างสิ้นเชิงวิธีการหลักการง่ายๆอย่างนี้ไม่รู้ยุ่งยากสิ้นเปลืองงบประมาณหรือไม่เจ้าของบริษัทต่างๆเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนักวิศวกรโรงกลั่นน้ำมันโรงงานไฟฟ้าถ่านหินต่างๆผู้ที่ทำงานหรืออาศัยอยู่ในบริษัทคุณท่านทั้งหลายเราทั้งหลายหากท่านมีวิธีการอื่นๆที่ดีกว่านี้ก็ได้นะคะถ้าวิธีการนั้นสามารถลดมลพิษในอากาศลดก๊าซเรือนกระจกได้ดีกว่าที่ดิฉันขอความร่วมมือ ประสานใจช่วยกันทำคนละนิดนะคะด้วยความเคารพอย่างสูงฝากจดหมายข้อความผ่านช่อง YouTube นี้ถึงท่านนายกรัฐมนตรีและผู้เกี่ยวข้องด้านมลพิษด้วยขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะขอขอบพระคุณอย่างสูงเสียงโดย translate dot google dot company dot th และผู้รับชมรับฟังทั้งหลายฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฟังอธิบายซ้ำอีกครั้งนะคะวิธีการใช้น้ำไอน้ำหรือการใช้กากน้ำตาลสารสร้างสมดุลควบคุมก๊าซพิษก๊าซเรือนกระจกมลพิษและอื่นๆอธิบายตามภาพเครื่องยนต์เครื่องกลโรงงานทุกชนิดโรงไฟฟ้าถ่านหิน ที่ก่อมลพิษโดยใช้พัดลมดูดไอเสียเครื่องยนต์เครื่องกลโรงงานมาผสมกับน้ำไอน้ำกากน้ำตาลหรือสารสร้างสมดุลแล้วใช้พัดลมอีกตัวดูดอากาศดีออกไปข้างบนส่วนข้างล่างก็จะได้น้ำหรือสารสร้างสมดุล กากน้ำน้ำตาลผสมสารพิษและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วนำไปทำให้ตกตะกอนแยกส่วนแล้วนำของเสียไปทิ้งได้ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ